การสวดโพชฌงคเมตตานั้นอานุภาพของโพชฌงค์นั้นก็คือการระงับโรคภัยไข้เจ็บ เมตตาคุณ11ประการมีคุณอเนกอนันต์เมื่อนำทั้งสองมาผนวกกันผู้ใดได้สวดแล้วจะระงับโรคภัยที่เกิดขึ้นกับตัวเองและระงับกรรมเวรของตัวเองทำให้เกิดมีความสุขทางกายและทางใจนี่คืออานุภาพของโพชฌงคเมตตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพุทธ ฉัพพรรณรังสี พระบารมีเลิศล้า แต่หนใน ข้าขออัญเชิญพระพุทธา อวยพรชัย ทุกโรคภัยกรรมเวรที่มีมา จงมาลายหายขาดบาทธุลี จิตข้ามีเมตตา ทุกทั่วลา โพชฌงค์โภคปริต จิตนำพา สติข้ามีมาทั่วตัวตน ธรรมจริยา นำพาจิต มิให้คิดเครียดแค้นทุกแห่งหน วิริยะพยายามนำพาดล ปิติสัมโพชฌงค์คงแก่กาย ปัสสัทธิความสงบ วงในจิต มิมีคิดมาดร้ายใครโทสะ สมาธิตั้งมั่น ดับโรคา อุเบกขาบารมี ที่มีมา พาใจกายสงบระงับ ดับเครียดแค้น จิตแนบแน่นเมตตา พาสลาย ทุกโรคาภัยกรรมเวรช่วยผ่อนคลาย ดับสลายหมอดมวยด้วยเมตตา สุขังสุปฏิยามหลับก็เป็นสุข สุขังปฏิพุชติตื่นแล้วยังสุขหนอ นาปาปกังสุปินังปัสสติ พักผ่อนพอ ยามหลับหนอไม่ฟุ้งซ่านลามกหมกใจกาย มนุษย์โสอมนุษย์สา พากายจิต ทำให้คิดผูกรักทำมันหมาย เทวตารักษามิรู้ใคร นาสะอคิวาวิสังวาสัตตังวากรรมติช่วยป้องภัย ดับพิษร้ายไฟยาพิษศาสตราวุธทุกทั่วมี ตัวตังจิตตังจิตตังมัน มุขวันโนวิภสีสติสีนา ย่อมผ่องใสอสัมมุระโหกาลังกาโล ไม่หลงกิริยาในก่อนตาย คุณทั้งหลายมาบรรจบ ลดภัยเวร แม้ไม่ถึงพระนิพพานถ้าหลุดพ้น พรหมโลกได้ยนผลให้เห็น อโหสิกรรมใดเจ้ากรรมเวร จงงดเว้นแก่ข้านี้มีเมตตา นามัตถุพุทธานังข้านอบน้อม จอมพระศาสดาเหนือกล่าวเบื้องเกศา นามัตถุโพธิญาณนอบน้อมพระศาสดา อันตัวข้าถวายใจ ไก ตัวตน นะมัตถุโพธิญาณนอบน้อมพระโพธิญาณ ขอพึ่งพานบารมีทุกแห่งหน นะโมวิมุตตานังนอบน้อมผู้พ้นแล้วทุกแห่งดน ให้ข้าพ้นวิบากกรรมนำพาดี สุขิโนวาเขมิโนโหตุสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข จงผ่อนทุกข์ปรีเปรมเกษมสัน จงพ้นทุกข์พ้นภัยมาลายพัน จงสุขสันต์ทั่วทั่วทุกตัวตน ทั้งใต้พื้นปฐพีมิมีสิ้น บนพื้นดินนภาอากาศทั่วแห่งหน ในแม่น้ำลำคลองทะเลมหาสมุทร ขอได้ยน ผลกุศลที่ข้าทำจงถึงเอ่ย เทพเทวาอารักษ์ญาสนิท จงความคิด จงเป็นสุขไร้ทุกข์โศกอาลัย ดับทุกภัยหายสิ้นที่มีมา ยักษ์นาคาผีเปรตยมบาล อสูรสารยมทูตผู้ทั้งหลาย จงเป็นสุขหมดทุกข์พันมาลาย เมตตาใสเกื้อกูลนิรันดร์เอ่ย พระอรหังเมตตา บุญรักษา พระอรหังเมตตาบุญรักษา พระอรหังเมตตาบุญรักษา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคระค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงใจเปล่งแสงนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาค่ะ ทางช่อง 65 Love TV นั่นเองค่ะ และคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามชมได้หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกล่องไทยแซท อินฟอร์แซท ไอเดียแซท ลีโอเทค แล้วก็ช่อง PSI 65 ค่ะ หรือบางท่านนะคะมีกล่อง GMMZ ก็ช่อง 204 นั่นเอง บางท่านก็ติดตามชมผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็เข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์ 65lovetv.com นั่นเองค่ะ บางท่านติดตามเราทางโทรศัพท์มือถือค่ะ หรือบางท่านยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ก็โหลดไปเลยค่ะ เป็น PSI on Mobile TV แล้วก็เลือกไปที่ช่อง 65 Love TV ก็สามารถติดตามชมรายการดวงใจเปล่งแสงสดๆแบบนี้ได้ตามวันเวลานี้เลยนะคะแล้วก็เราก็จะมีการรีรันทุกวันอังคารนะคะเวลาตี 4ถึงตี 5นั่นเองก็ติดตามชมรายการของเราในวันนี้ค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ชมซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะในเรื่องราวที่เราจะสนทนากันเราก็จะมีอาจารย์ที่จะมาให้ความรู้เราให้คำแนะนำเราเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะและก็การใช้ชีวิตให้มีความสุขนั่นเองค่ะขอต้อนรับท่านอาจารย์อุบาสกทองทิพย์โอภาโสค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะสำหรับประจำเดือนนี้ค่ะอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าใครส่ง SMS เยอะต่อเนื่องนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะในเดือนกันยายนนี้ค่ะก็เรารับนับตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปนะคะท่านที่ส่ง SMS เข้ารายการเราที่หมายเลข 4141122 ค่ะ10 ท่านแรกนะคะที่ส่งเยอะที่สุดสะสมกันตลอดทั้งเดือนเลยท่านก็จะได้รับของที่ระลึกจากประเทศพม่า
ใช่ครับ
นะคะ นั่นคือพระอุปคุตปางจกบาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมีรูปให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะคือเป็นรูปนี้เลย
เป็นไม้นะครับคุณหนูนาทำด้วยไม้ฝีมือแกะสลักเป็นฝีมือพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ของชาวเมียนมาถือว่ามีคุณค่าทางด้านจิตใจแล้วก็สังฆานุสติอย่างดีเพราะพระอุปคุตนี่ถือเป็นอรหันต์ผู้ปราบมาร
ค่ะ
แล้วก็โภคทรัพย์ด้วยนะครับใครได้บูชาท่านนะครับอักขระข้างใต้ในอาจารย์เขียนเองด้วยลายมือของอาจารย์นะครับทุกท่านที่ได้ไปเนี่ยจะมีอักขระนิหมดอ่านว่าอุปคุตตะนะครับซึ่งเป็นพระนามของพระอุปคุตมหาเถระเจ้านั่นเองนะครับ10ท่านนะครับคุณหนูนานะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแค่คุณผู้ชมส่ง SMS เข้ารายการเรานะคะที่หมายเลข 4141122 นะคะส่งมาแสดงความคิดเห็นมาให้กำลังใจกันมาพูดคุยกันนะคะผ่านรายการดวงใจเปล่งแสงนั่นเองนะคะถ้าเกิดบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะองค์ท่านขนาดไหนนะคะประมาณนี้ค่ะนี่ฝ่ามือของหนูนานะคะท่านตั้งอยู่ประมาณนี้ไซส์นี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ องค์น่ารักนะครับ
ใช่ นี่นะคะองค์ขนาดนี้นี่นะคะนี่คือองค์ที่คุณผู้ชมจะได้รับไปนะคะสำหรับท่านที่ส่ง
ครับ
SMS เข้ารายการเรามาแสดงความคิดเห็นนะคะที่ฐานองค์พระก็จะเป็นลักษณะนี้อาจารย์ได้จารไว้แล้วนะคะเป็นภาษาพม่าอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ แจ้งคุณผู้ชมไปทางรายการนี้เองนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะนี่ก็คือการร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการเราแต่ก็มีหลายๆท่านนะคะที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็บริจาคให้กับรายการดวงใจเปล่งแสงรวมไปถึงโรงทานนะคะที่อาสมธรรมโอภาโสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตที่จะต้องขอบพระคุณแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะตามรายชื่อดังนี้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะชมรายการเราก็สามารถมีส่วนร่วมได้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะโทรเข้ารายการคือให้โทรเข้าหมายเลขที่ทางอาสมจะรับสายนะคะเป็นหมายเลขของรายการดวงใจเปล่งแสงด้วยนะคะนั่นคือหมายเลข 081 743 4592 นั่นเองค่ะ 0817434592 นะคะสำหรับใครที่จะร่วมสนับสนุนรายการดวงใจเปล่งแสงหรือจะร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์ทองทิพย์หรือร่วมในการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของโรงทานซึ่งอาจารย์ก็มีจัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะคะขออนุญาตที่จะอ่านรายชื่อนะคะสำหรับท่านแรกท่านนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าชมรายการเราเป็นประจำแล้วก็ได้ร่วมบริจาคแต่อาจารย์ไม่สามารถติดต่อท่านได้ <laughs> นะคะต้องขออภัยมากๆจะรบกวนให้ทางคุณนุ่นนะคะคุณนุ่นจากประเทศฟินแลนด์ค่ะก็ได้ร่วมบริจาคแล้วก็สนับสนุนรายการนะคะที่จำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะอาจารย์ขออนุญาตให้คุณนุ่นนะคะโทรศัพท์เข้าหมายเลขที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะคือหมายเลข 0817434592 นะคะ 0817434592 ค่ะอาจารย์อยากจะจัดของที่ระลึกส่งกลับไปให้นะคะให้ที่คุณนุ่นแต่ว่าคือที่อยู่ในไลน์เนี่ยหายไปก็เลยไม่สามารถจะติดต่อคุณนุ่นได้รบกวนคุณนุ่นติดต่อกลับมาด้วยนะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะคุณทิติรัตน์ตั้งสิริสุทธีกุลนะคะก็บริจาคเป็นยอดรวมทั้งหมดนะคะ 10,000 บาทค่ะก็จากจังหวัดอำนาจเจริญนะคะบริจาคส่วนหนึ่งนะคะ 5,000 บาทแล้วก็ส่วนหนึ่งในการสร้างหนังสือสวดมนต์ 3,000 บาทอีก 2,000 บาทนะคะก็เป็นบริจาคค่าน้ำค่าไฟที่อาสมนั่นเองค่ะและหนึ่งท่านค่ะคุณขวัญชัยคุณศิวาพรสถิรชาตินะคะจากจังหวัดชลบุรีค่ะก็ร่วมบริจาค 3,000 บาทค่ะคุณพนิษฐ์ศรีพันธ์ 2,100 บาทนะคะคุณกิมโล้ยนนทิพิเชษ200 บาทค่ะคุณสังสิทธิ์พัทรหิรันธีรโชตินะคะ100 บาทคณะศิษย์กลุ่มพลังบุญสมทบโรงทาน 1,200 บาทค่ะและดร.เพชรอุบลกาญจนพิมล 10,000 บาทนะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับการร่วมสนับสนุนรายการแล้วก็การร่วมในการสร้างโรงทานร่วมกับท่านอาจารย์ทองทิพย์ด้วยนะคะเพราะอาจารย์ก็บอกว่าน่าเสียดายเพราะว่าของที่รู้จริงๆก็จะจัดส่งให้
ใช่ครับ
สำหรับคุณนุ่นที่ประเทศฟินแลนด์
ใช่ครับท่านนี้ได้ทราบว่าติดต่อเข้ามาบริจาคกับอาจารย์บอกว่าชมรายการสดเลยนะคุณหนูนา
ค่ะ ค่ะ
ดูแบบออนไลน์สดเลยคือเจอโดยบังเอิญและหลังจากนั้นก็ติดตามทุกครั้งวันจันทร์นี่เวลาประเทศไทยกับฟินแลนด์เนี่ยต่างกันกี่ชั่วโมงต้องไปไล่ดูแต่คุณนุ่นเนี่ยตั้งใจเพื่อให้เวลาตรงกันแล้วก็เปิดดูออนไลน์สดตอนนี้ชมรายการอยู่อาจารย์อยากให้ติดต่อกลับด่วนเลยนะครับโทรทางไกลเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
0817434592 นะครับอาจารย์อยากได้ที่อยู่นะครับของญาติคุณนุ่นนะครับที่อยู่ในเมืองไทยหรือที่ฟินแลนด์ก็ได้อาจารย์จะจัดส่งของที่ระลึกไปให้ที่เป็นน้ำใจจากคุณนุ่นได้ร่วมสนับสนุนรายการดวงใจเปล่งแสงนะครับ
ค่ะ นะคะก็อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเราได้ค่ะก็ส่ง SMS มาได้นะคะที่หมายเลข 41122 นะคะ แต่ในช่วงหน้าค่ะอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าอาจารย์จะแนะนำวิธีอุทิศบุญนะคะในการทำบุญอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ และในช่วงนี้นะคะอาจารย์ก็จะให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องการอุทิศบุญกุศลอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุดนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากให้อาจารย์ได้อธิบายถึงการอุทิศบุญนิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าเราควรจะต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้างค่ะ
เป็นคำถามนี้เป็นคำถามนะครับจากผู้เข้าปฏิบัติธรรมนะคุณหนูนาเมื่อวานนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาเนี่ยหลายท่านบำเพ็ญบุญพิเศษอาจารย์ก็เลยอยากจะนำมาพูดผ่านทางรายการดวงใจเปล่งแสงในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรื่องของการอุทิศบุญเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อุทิศบุญอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น การอุทิศบุญเนี่ยพูดง่ายๆก็คือการ ส่งบุญให้กับผู้ที่สูญสิ้นชีวิตไปแล้วนี่ครับเรียกว่าอุทิศบุญนะครับ
ค่ะ
นั้นการที่จะอุทิศบุญได้นั้นผู้ที่จะรับบุญนั้นพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือต้องตายแล้วนั่นเองนะครับคุณอุณาหรือผู้ชมทางบ้าน
อืม ค่ะ
คนที่มีชีวิตอยู่ในอยู่เราจะอุทิศบุญให้เขานี้ไม่ได้เพราะว่ายังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นท่านต้องทราบด้วยว่าในหลักความเชื่อหลักการปฏิบัตินะครับ ในทางพุทธศาสนาหรือเราผู้บำเพ็ญบุญนะครับที่เป็น ประชาชนทั่วไปหรือเป็นพุทธบริษัททั้งหลายนะครับในเรื่องของบุญเนี่ยเรารู้จักดีอยู่แล้วเราจะเห็นว่าเรื่องการทิศบุญเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ดีมีเรื่องราวกับพระไตรปิฎกที่มีอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธองค์ก็ดีโพธิสัตว์ต่างๆก็ดีซึ่งมีอยู่เป็นหลักฐานปรากฏเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราทำบุญแล้วจะทำอย่างไรอุทิศบุญอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่อาจารย์ได้มาจากครูบาอาจารย์ก็ดีจากประสบการณ์ตรงก็ดีนะครับอยากจะนำมาถ่ายทอดให้ผู้ชมทางบ้านได้รับรู้หรือบางท่านอาจจะไม่ทราบมาก่อนเลยหรือบางทีทราบแต่อาจจะไม่ทราบถึงรายละเอียดบางอย่างนะครับก่อนอื่นอาจารย์พูดก่อนว่าเราจะอุทิศบุญได้นั้นเราต้องมีบุญนะครับผู้ชมทางบ้านถ้าท่านจะอุทิศบุญพูดง่ายๆท่านจะตักน้ำให้ผู้ใดท่านต้องมีน้ำเก็บไว้ในโอ่งในอ่างของท่านเสียก่อนนี่เป็นหลักความจริงเลยถ้าอยู่ท่านจะอุทิศบุญตัวท่านเองไม่มีบุญ แล้วท่านจะเอาบุญที่ไหนไปอุทิศเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นหลักเบื้องต้นเราจะอุทิศบุญได้คือต้องมีการสร้างบุญกุศลให้กับตัวท่านเองเสียก่อนนี่จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าท่านไม่ได้สร้างบุญกุศลอยู่ๆท่านจะอุทิศบุญให้ผู้นั้นผู้นี้กำลังไม่พอเนี่ยท่านมีน้ำอยู่หนึ่งขันท่านจะอุทิศบุญให้กับญาติพี่น้องของท่านมากมาย นะครับน้ำหนึ่งขันของท่านอาจจะไม่พอในการอุทิศบุญเพราะฉะนั้นการจะอุทิศบุญได้สิ่งสำคัญที่สุดท่านต้องสร้างบุญการสร้างบุญสร้างอะไรอาจารย์ได้พูดไปแล้วบุญกิริยาวัตถุ10ประการนั้นได้ทั้งหมดเลยโดยเฉพาะประการแรกเรื่องของทานบารมีที่พระองค์ทรงสรรเสริญในทศบารมีนะครับถึงปรมัตถบารมีก็มหาทานบารมีนี่แหละครับที่จะเป็นตัวสร้างบุญก็คือเหมือนกับน้ำอันใสสะอาดบริสุทธิ์นะครับหรืออาหารทิพย์นั่นเองการสร้างบุญนั้นสิ่งที่จะให้เรียกว่าวัตถุทานนั้นต้องบริสุทธิ์หนึ่งนะครับผู้ให้จิตผู้ให้นั้นบริสุทธิ์หนึ่งผู้รับบริสุทธิ์หนึ่งนะครับตั้งใจเจตนาอันสมประสงค์ที่ท่านได้กระทำดีแล้วเมื่อครบองค์ประกอบนี้ถือว่าบุญของท่านสมบูรณ์แต่นี้ที่ท่านสงสัยซึ่งมีผู้ถามอาจารย์ในวันปฏิบัติธรรมอันนี้ผู้ถามคือเป็นศิษย์ชาวเยอรมันมาพบอาจารย์เมื่อวานนี้เองนะครับแล้วเขาก็เก็บคำถามนี้ไว้ 4-5 ปีว่าอยากจะเจออาจารย์แล้วก็ได้มาถามด้วยตนเองเลยว่าหนูอยากทราบจริงๆ ครับว่าการอุทิศบุญเนี่ยจะทำบุญอย่างไรและอุทิศอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุดและสงสัยว่าการอุทิศบุญนั้นจะถึงหรือไม่อย่างไรถือเป็นคำถามที่ดีอาจารย์ก็เลยนำมาพูดในวันนี้นะครับเราจะดูว่าการอุทิศบุญของเราจะได้ผลสมบูรณ์หรือไม่อาจารย์ได้บอกมาแล้ววัตถุทานบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์นะครับผู้รับบริสุทธิ์และได้สมประสงค์ในเจตนาที่กระทำไปได้ครบสมบูรณ์แล้วอันนั้นถือว่าบุญของท่านสมบูรณ์แต่นี่การอุทิศนี่คืออะไรในหลายท่านสงสัยมันมองไม่เห็นเลยอาจารย์แล้วหนูจะทราบได้ยังไงว่าบุญของหนูจะถึงหรือไม่นะครับบุญของกระผมจะถึงหรือไม่เอาอย่างนี้แล้วกันบุญนะมันมองไม่เห็นนะครับวัตถุทานเรามองเห็นบุญที่เกิดจากความสบายใจเพราะฉะนั้นประการแรกเมื่อท่านทำบุญเสร็จให้ดูที่จิตท่านก่อนว่าจิตของท่านนั้นใสบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ปิติอิ่มเอิบหรือไม่เข้าใจไหมครับบางท่านทำบุญเสร็จเนี่ยนะครับปรากฏว่ายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยจิตใจมัวหมองแล้วนั่นแหละให้รู้เลยว่าบุญท่านไม่สมบูรณ์ละนี่ท่านจะส่งให้ผู้รับเขาก็รับไม่สมบูรณ์การที่จะส่งบุญให้ผู้รับได้อย่าง มีประสิทธิภาพนั้นพูดง่ายๆเครื่องส่งต้องมีกำลังดีเครื่องส่งกำลังดีก็คืออะไรจิตแช่มชื่นจิตแจ่มใสจิตเบิกบานจิตสว่างไสวนี่ท่านจำไว้เลยนะครับเป็นเคล็ดของความสำเร็จการอุทิศบุญก็เป็นวิธีหนึ่งในการอธิษฐานความสำเร็จเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อจิตท่านแจ่มใสแล้วท่านเพ่งจิตไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเช่นญาติพี่น้องของท่าน ที่ได้สูญสิ้นชีวิตไปแล้วท่านไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเขาเกิดหรือยังนะครับเขาไปอยู่ภพภูมิไหนเขาอยู่นรกหรืออยู่สวรรค์เพราะท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรมขั้นลึกท่านไม่รู้ให้ท่านส่งจิตเขาเป็นนามสมมุติของเขาหน้าตาของเขาที่เขาเคยอยู่กับท่านไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเครือญาติใดๆเพื่อนฝูงใดๆก็แล้วแต่ นี่เขาเรียกว่าต่อสายไฟเชื่อมนะครับต่อสายไฟเชื่อมอาจารย์พูดทางหลักวิทยาศาสตร์คือต่อเส้นใยสายจิตแห่งบุญมีอานุภาพทะลุกำแพงทะลุโลกทะลุจักรวาลทะลุภพภูมิทะลุมิติเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถึงนะครับเมื่อท่านส่งจิตถึงเขาด้วยจิตบริสุทธิ์สายใยของท่านบริสุทธิ์ด้วยจิตอันแรงและบริสุทธิ์แล้วตรงนี้บอกเลยว่าถึงเขาแน่นอนนี่จะถึงหรือไม่คุณสมบัติสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผู้รับผู้รับต้องอยู่ในภูมิที่เหมาะสมในการจะรับได้ถ้าลงไปอยู่ในขุมนรกลึกก็รับไม่ได้นะครับถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่รับไม่ได้เป็นมนุษย์รับไม่ได้ถ้าเขาเป็นเทวดาเป็นพรหมหรืออยู่ในภพวิญญาณเป็นเปรตอสุรกายนี่รับได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อจิตท่านบริสุทธิ์ท่านตั้งใจแน่วแน่นะครับเชื่อมสายใยถึงเขาด้วยความตั้งมั่นมีสมาธิอันแรงกล้านะครับแล้วท่านตั้งจิต บุญตรงนี้ถึงเขาทันทีการอุทิศบุญนั้นผู้ที่ถามอาจารย์อีกว่าอุทิศบุญเดี๋ยวนั้นเลยกับเก็บบุญไว้และอุทิศที่หลังผลต่างกันไหมอาจารย์นะครับอันนี้เป็นความรู้หลายท่านอาจจะไม่ทราบและมองผ่านอาจารย์บอกเลยว่าจะให้ได้ผลดีอันหนึ่งก็คือทำบุญเสร็จรีบอุทิศตรงนั้นเลยนะครับท่านจะกรวดน้ำก็ได้น้ำไม่มีท่านใช้จิตของท่านนึกก็ได้แทนสายน้ำแต่จะให้ดีเป็นน้ำด้วยจะดีที่สุดนะครับถ้าท่านเก็บไว้ ท่านกลับมาบ้านกลับมาแล้วเนี่ยนั่งรถงานมันหงุดหงิดมันร้อนพอกลับมาถึงเนี่ยจะกรวดน้ำนะครับมันเหนื่อยมันล้าแล้วเมื่อเหนื่อยล้านี่จิตมันอ่อนเปลี้ยกำลังมันลดลงเมื่อกำลังลดลงนั้นผลที่ท่านจะอุทิศให้กับเขากำลังมันอ่อนกำลังมันก็ไม่สมบูรณ์ 100% อาจจะเหลือ 70-80% เป็นต้นนั้นการส่งบุญอธิษฐานบุญอุทิศบุญให้ดีที่สุดคือท่านทำเสร็จควรจะอุทิศเลยทำจิตให้แจ่มใสให้ชุ่มชื่นให้สว่างให้สงบให้มีกำลังเต็มที่ผู้รับจะสามารถรับบุญของท่านได้อย่างเต็มที่และไม่ต้องกลัวว่าถึงหรือไม่ถึงเพราะจิตวิญญาณนะครับเป็นภพละเอียดนะครับมีความไวในการรับรู้เป็นอย่างมากถ้าจิตของท่านบริสุทธิ์แล้วและบุญของท่านบริสุทธิ์ผู้ให้ผู้รับบริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์นะครับบุญที่ท่านอุทิศให้นั้นจะได้ผลและมีกำลังเต็มที่นะครับ
นะคะพอท่านอาจารย์อธิบายแบบนี้แล้วก็หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยซึ่งจริงแล้วข้อสงสัยเป็นประโยชน์มากๆนะคะ
ครับ
SMS เข้ามาถามกันได้เลยเพราะสักครู่อ่านไปเหมือนกันยาวมากๆเลยแต่ถือว่าเป็นประโยชน์แต่ว่าพอดีอ่านไม่ทันจริงๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวถ้าอ่านทันแล้วเดี๋ยวจะมาเรียนถามท่านอาจารย์ให้ผ่าน SMS ของรายการนะคะเกี่ยวกับเรื่องการอุทิศบุญนั่นเองค่ะแล้วก็มีคำถามถามท่านอาจารย์นะคะว่าอาจารย์อธิบายไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการอุทิศบุญทีนี้ก่อนที่จะถึงการอุทิศบุญเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทางตัวเราเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ก่อนอุทิศบุญสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องตั้ง เขาเรียกว่าจุดประสงค์จุดมุ่งหมายนะคุณหนูนาเหมือนเรียกว่าการอธิษฐานธรรม
ค่ะ
อธิษฐานบุญของตัวเองเช่นก่อนเราจะอุทิศบุญเนี่ยจิตของเราที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยต้องบริสุทธิ์ต้องใสต้องสะอาดต้องสงบเราจะอุทิศบุญให้ผู้ใดก็ให้เรานึกนะครับให้ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีนะครับให้เพื่อนฝูงของเราที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรหรือบางทีชาวบ้านเขาเรียกว่าตายโหงคนประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแรงมากเพราะตายไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นการอุทิศบุญเราจะทำเนี่ยเราต้องตั้งจิตเสียก่อนการตั้งจิตก็คือการตั้งมั่นในแรงอธิษฐานของเราว่าเราปรารถนาจะอุทิศบุญนี้ให้แก่ท่านใดผู้ใดนะครับให้เป็นผู้มารับบุญของเราเขาเรียกว่าการอุทิศแบบเจาะจงอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่เจาะจงเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการจะทำบุญเฉพาะท่านควรจะต้องอธิษฐานเจาะจงถ้าท่านไม่เจาะจงนี่ดวงวิญญาณเนี่ยเล่ร่อนเนี่ยที่พูดง่ายๆเขาเรียกว่าสัมภเวสีไม่มีที่อยู่อดอยากเยอะแยะบางทีท่านไม่เจาะจงเนี่ยท่านอุทิศลงไปตรงนั้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยบางทีดวงวิญญาณเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยอาจารย์เจอหลายที่แล้วนะครับในฐานะผู้ปฏิบัติเราเห็นแต่เราไม่ได้บอกให้ท่านใดเขารู้หรอกเขามากันเยอะแยะมากันมากมาแย่งกันยิ่งกว่าขอทานบนโลกมนุษย์เสียอีกนะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านจะอุทิศให้ผู้ใดท่านเจาะจงลงไปแต่ถ้าท่านไม่เจาะจงก็จะมีดวงวิญญาณต่างๆหรือสัมภเวสีถ้าท่านต้องการจะให้เขาตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไม่ต้องเจาะจงนะครับเป็นการให้ทั่วไปอันนี้ก็ได้สำหรับการอธิษฐานก่อนจะอุทิศบุญกุศลนั่นเองนะครับ
พอเป็นแบบนี้แล้วบางท่านนึกชื่อไม่ออก
ใช่ครับ
จำนามสกุลไม่ได้ให้นึกหน้าแทนเหรอคะอาจารย์
ครับ ครับใช่ครับนึกหน้าได้แล้วก็บอกเครือญาติของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่ก่อนข้าพเจ้าเกิดก็ได้นะที่เป็นคุณตาข้าพเจ้าบางทีบางท่านเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าคุณปู่ไม่เคยเห็นหน้าคุณย่านะบางท่านเนี่ยหลายท่านนะรุ่นใหม่เนี่ยเราตั้งใจเลยว่าคุณปู่คุณย่าเครือญาติของลูกหลานถ้ามีอยู่ในภพวิญญาณให้รับรู้มารับบุญจากลูกจากหลานด้วยเถิดเนี่ยตั้งจิตตรงนี้เครือญาติของเราก็จะมากันเต็มเมื่อท่านได้อุดมสมบูรณ์ได้บุญของเราท่านมีกำลังท่านก็จะกลับมาช่วยเรานี่เป็นเคล็ดของความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการอุทิศบุญให้แก่บรรพบุรุษในภพวิญญาณนั่นเองนะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ แล้วในการที่จะอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
ตักบาตรถวายสังฆทานหรือสร้างพระหรืออะไรก็ตามเหล่านี้อานิสงส์แต่ละสิ่งนี้ต่างกันไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่เท่ากันนะครับอานิสงส์ไม่เท่ากันการยกตัวอย่างพุทธองค์ได้กล่าวไว้นะครับ
ค่ะ
การทำบุญกับบุคคลทั่วไปร้อยคนพันคนนะครับที่ไม่มีคุณธรรมก็ไม่เท่ากับผู้ทำบุญกับผู้มีคุณธรรม
อืม
สักท่านเดียวนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างหรือการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์100
ค่ะ
รูปพันรูปไม่เท่ากับการถวายสังฆทานในหมู่สงฆ์นะครับอย่างน้อย5 รูปขึ้นไป เพียงครั้งเดียวนี่ครับต่างกันเลยเพราะฉะนั้นการทำบุญทั่วไปเช่นการทำทานทั่วไปกับการทำสังฆทานอานิสงส์ต่างกันนี่อาจารย์ไม่ได้พูดเองนะเอาคำตัดของพุทธองค์ที่ได้สอนไว้เพราะการทำสังฆทานคือการทำบุญในพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่จำกัด
ค่ะ
ไม่เจาะจงสงฆ์อานิสงส์จึงแรงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำบุญคาใดถ้ามีภิกษุสงฆ์อยู่ในที่นั้น5รูปขึ้นไปท่านตั้งจิต
ค่ะ
นะครับกล่าวคำถวายสังฆทานเลยบุญท่านจะแรงกว่าปกติเพราะฉะนั้นบุญที่ให้เช่นจากหนึ่งเดียวที่ท่านทำสังฆทานท่านสามารถอุทิศให้จิตวิญญาณได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแต่ถ้าทำบุญทั่วไปถ้าไม่ใช่สังฆทานกำลังบุญ จะน้อยกว่าการทำสังฆทานนะครับอันนี้เป็นอานิสงส์ที่ต่างกันที่พระองค์เคยกล่าวไว้นับแต่อดีตนะครับ
นะคะก็นี่แหละค่ะข้อมูลละเอียดมากๆเลยและเป็นประโยชน์ด้วยนะคะต้องขอบพระคุณเจ้าของคำถาม
ใช่ครับ
ที่ได้ถามอาจารย์มาแล้วก็ได้ทำให้อาจารย์ได้นำคำถามเหล่านี้มาตอบผ่านรายการแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ธรรมะเป็นทานหลายๆท่านที่ติดตามชมรายการของเราก็สงสัยแต่บางทีไม่รู้นึกไม่ถึง
ใช่ครับ
พออาจารย์พูดมาอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใน SMS ของเราหรือที่อาสมธรรมก็ตามคุณสามารถทั้งเขียนจดหมายหรือส่ง SMS เข้ารายการของเราก็ได้เช่นเดียวกันในการถามคำถามท่านอาจารย์ทองทิพย์นี่แหละอาจารย์ก็จะนำมาตอบผ่านรายการให้นะคะ SMS ยังส่งกันได้อยู่ค่ะที่หมายเลข 4141122 นะคะพระอุปคุตปางจกบาทจากประเทศเมียนมานะคะก็จะส่งให้คุณผู้ชมที่ส่งเยอะที่สุดประจำเดือนกันยายน 10 ท่านแรกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าค่ะอาจารย์จะมาพูดถึงการทำบุญ ในวันเข้าพรรษาครั้งสุดท้ายนะคะครั้งสุดท้ายประจำปีนี้นะคะในวันที่
ใช่ครับ
3 ตุลาคมว่าจะที่ไหนอย่างไรกันบ้างรวมไปถึงค่ะก็จะพูดถึงมหากฐินที่จะต้องไปที่ประเทศอินเดียไปกับคณะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ